ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVa
วา
Family
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเอวาจะมาเล่นเกมแต่งตัวของดาบพิฆาตอสูรนะคะ
อ้าวแล้วน้องเอวารู้จักตัวละครหรือยังคะ
รู้จักค่ะ
ไหนลองดูซิ
ชิโนบุ กิยูคานาโอะ อิโนสุเกะ เซนิสึ เฮสุโกะฮาจิโร่
ว้าว อย่างนี้ทายหมดทุกตัวนี้ก็แต่งตัวได้แล้วสิคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องเอวาขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
強くなれる理由を知った僕を。
เดี๋ยวน้องเอวาจะแต่งเป็นเนซุโกะนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผม
เริ่มจากอะไรคะ
ผมค่ะผมเสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่
ปากสีอะไร
ปากสี ไม้ไผ่
อ๋อต้องข้ามไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
นี่ไงไม้ไผ่น้องเอวาก็มีนะคะ
ไหนลองสิอ๋อมีข้ามไม้ไผ่เหมือนเลย
มีกิฟด้วยอ่ะ
ยิ้มสีอะไร
ชมพูหวานเราก็ลองไปดูตรงนั้น
อ่าต่อไปตาสีอะไรเดี๋ยวลอง
ชมพูค่ะ
ใส่ตาชมพูสิ
อันแรกเลย แล้วก็เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ไงชุดเนซุโกะแล้วก็ถุงเท้านะคะ
ถุงเท้าสีอะไรคะ แต่งถุงเท้ากันใช่ไหม โอ้เสร็จยังคะเอาโชว์กล้องหน่อยสิ
อึบชึ
ว้า
ต่อไปสองนะคะจะเป็นชินาบุเซนานะ
ว อ่างั้นน้องเอวาต้องแต่งตัวเป็นชิโนบุก่อนใช่ไหมคะอ่าไปเร็วลุกขึ้นแต่งตัวก่อน
ทิกคี แต่งตัวก่อนแต่มันไม่ว่าไม่มีชุดคานาโอะเพราะว่า
強くなれる理由を知った僕。
ต่อไปนะคะเราไม่ว่าจะแต่งตัวเป็นชิโนบุค่ะ
อ่า
มาเริ่มกันเลยเริ่มจากผมก่อน ผมของชิโนบุก็เป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อสีดำแล้วก็สีม่วงใช่ไหมคะ
พี่ค่ะล่ะ
ต่อไปตาค่ะตาสีอะไร
แล้ว พี่เชื่อก่อน
อ๋อต้องทำผีเสื้อก่อนนะคะ
เข้าไปดีรูปปีกนะคะ
ต่อไปทำอะไรคะ
อืมผีเสื้อที่ผมอันนี้มันปีก
มีไหมมี
ใช้ของคานาโอะได้ ใช้ของคานาโอะ
ค่ะ
นี่ของชิโนบุด้วยนี่ใหญ่
อ่าเดี๋ยวลองทำผีเสื้อ
เพราะว่ามันเสียบอยู่ในตรงนี้ค่ะมา แค่คาดผมของชิโนบุ
อ๋อ อ่าต่อไปตาค่ะตาสีอะไร
มันก็คือ
ตาสีอะไร
สี ม่วง สี ม่วง เสื้อชิม
ตาสีม่วงใช่ไหม ว้าวต่อไปค่ะ
ปาก สีหวานหวาน
อ่าทำปากสีหวานๆสิ
สีไม่ใช่สีแดงนะคะสีธรรมดาเลย
ว้าวอ่าทำต่อไปชุดค่ะ
ชุด มีนะคะชุด
ไหนลองใส่ดูสิ
ไม่มีลุงแถมค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไหนไหนชุดโอ้ได้ชุดแล้วนะคะดาบอยู่ไหนคะดาบ
ดาบได้ค่ะว่าจัดให้
มีดาบอ่าดาบไหนดูสิ ว้าว เหมือนเลยไหนโชว์กล้องดูสิ เสร็จยังคะ ว้าวสวยจังเล
น้ำตาไหล
ย
สวยเกินเพื่อนๆอย่าลืมเล่นเกมแบบน้องเอวาด้วยนะคะฝึกสมองด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง VoiceVa Family ด้วยนะคะเฮ้